หนูสรุปอย่างงี้ได้ไหมคะ
จ้ะ
ที่อาจารย์พูดมาบอกว่า จะทำอย่างไรให้เด็กไทยเป็น
ได้อืมเชิญค่ะ
Lifelong learner อย่างแรกที่หนูจับได้คือต้องเปลี่ยน
ค่ะ
mindset ของครูให้เชื่อ
อืม อืม
ว่าการเรียนรู้ที่สำคัญต้องเกิดที่กระบวนการเรียนรู้ คือให้เชื่อในเรื่อง progressive เอ่อ
ใช่
ใช้ ใช้ไอ้พิพัฒนาการนิยมเนี่ย
ปรัชญา Learning by doing
ปรัชญาเนี่ยต้อง ต้องเชื่อให้ได้
จ้ะ
ถ้าเชื่อ ยังเชื่อไม่ได้ ยังเชื่อว่าคอนเทนต์สำคัญ ครูก็จะสอนแบบบอก
ยาก อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือการปรับว่า
ต้อง อืม
กระบวนการเนี่ยมีความสำคัญมาก แล้วกระบวนการนี้แหละถ้าเด็กเรียนรู้กระบวนการ
ค่ะ
เด็กจะเอากระบวนการนี้ไปใช้ในการแสวงหาความรู้
สร้าง สร้างหรือแสวง
และสร้าง สร้าง สร้างความรู้ที่จำเป็นต่อเขาในอนาคต
ค่ะ
ไม่ได้เจาะจงแค่ตัวคอนเทนต์
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำอย่างไรต้องเปลี่ยนที่ความเชื่อของผู้ใหญ่ โดยเฉพาะครู แล้วก็ผู้ปกครองหรือเปล่าไม่รู้อันเนี้ยที่ ที่อยู่ใกล้ตัวเด็ก ข เรา เขาถึงจะ
ใช่
จะ จะทำแบบนั้นได้ค่ะ แล้วกระบวนและ
แต่ต้องเปลี่ยน พ พาราไดม์ผู้ปกครองนะ ผู้ปกครองเราตั้งแต่ปฐมวัยเน้นให้ได้การบ้านเยอะ
ค่ะ
ๆ ได้ลูกให้ท่องได้จำ
<chuckles> ค่ะอืม
ใช่ไหม ให้ลูกท่องจำเยอะ ๆ ไม่ได้สนใจว่า
อืม
process นั้นมีความสำคัญกับ content เด็กมันสมองอยู่แค่เนี้ย มันยังรับไม่ได้
ค่ะ
สมองบริสุทธิ์มันอาจจะ อู้ ท่องได้ ท่องได้
อืม
เรียนคำศัพท์ Teacher Ox Box หมดไปเลย แต่พอหลังจาก
อืม
ปสาม เนี่ย
อืม
มันลืมแล้ว มันทำไม่ได้
อืม อืมอืม
ตอนเล็ก ๆสมองบริสุทธิ์มันรับได้เนาะ
ค่ะ
โอ้โฮเรียนได้
ค่ะ
แต่พอ มสาม ไปเรียนวิทยาศาสตร์ยากขึ้นมันตก อย่างเงี้ยเป็นต้น
ใช่ ใช่
อาจารย์ อ่า อาจารย์มัช พัชรีว่ายังไงคะ ลองอ่านสิคะ
คุณครูต้อมบอกว่า ครูต้องฝึกให้นักเรียนเป็นนักเรียนรู้ นักเรียนรู้นะคะ โดยจัดกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนได้คิด
อาเป็นนักเรียนเป็น learner
ค่ะ ให้นักเรียนได้คิดได้สืบค้น
แล้วจัดกิจกรรม อา Learning ไง
อืมได้ปฏิบัติจริง
เนี่ยอาจารย์ต้อมพูด Learning แล้วให้นักเรียนได้คิด
อืม
ได้ปฏิบัติ ได้อะไรคะ ร่วมคิด ร่วมปฏิบัติ ร่วมสืบค้น Learning by doing เพี้ยเลยเห็นไหม
ค่ะ เพื่อค้นพบความสามารถ
เพื่อให้ค้นพบอะไร
ความสามารถของตัวเองค่ะ
เออ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเขาค้นพบความรู้ และพอเขาเรียนรู้ไปเยอะๆ การที่เขาเริ่มเป็นนักสืบสอบนักเรียนรู้ เขาก็จะพบความสามารถของตัวเอง ว่าเขาชอบอะไร
ค่ะ
เขาสามารถอะไร เขาถนัดอะไร เขาสนใจอะไร แล้วในที่สุดฐานตรงเนี้ยก็จะไปทำไมคะ
อืม อืม
พัฒนาตัวเองก็คือไปรู้จักตัวเองค้นพบสิ่งที่ตัวเองชอบ ก็จะเรียนรู้สิ่งนั้นนะคะ
ค่ะ
ไปอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต
ค่ะ
และไอ้การเรียนรู้ต่อเนื่องตลอดชีวิตเนี่ย
ค่ะ
ฐานสำคัญถ้าเขามีทั้งความรู้มีทั้งทักษะเนี่ย แล้วก็มีทั้งใจของชอบริเริ่มมันอยู่แล้วด้วยความถนัด มันก็จะกลายเป็นสมรรถนะ
สมรรถนะในการเรียนรู้
สามารถที่จะริเริ่มผลิตอะไรใหม่ๆ เออ ก็เป็นนวัตกรรม ก็จะเชื่อมโยงไปยัง Thailand โฟร์ พอยต์ ซีโร่ เนาะ
ค่ะ
คือ เน้นคนกับการสร้างนวัตกรรมอะ ก็จะทำให้เห็นไหมคะว่ากว่าจะไปถึงนโยบายตัวนั้นเนี่ย
อืม
เห็นไหมว่าเด็กต้องเป็นนวัตกร เด็กต้องเป็นนักเรียนรู้ เอ๊ะ เด็กจะเป็นได้ยังไงถ้าครูไม่เปลี่ยนน่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ครูโกเมศบอกว่ากิจกรรม
ทีนี้ที่นี้สรุปมาดีมาก
นำไปสู่การเรียนรู้พัฒนาค้นพบตัวตนที่แท้จริง พอดีเมื่อกี้ประเด็นเราบอกว่าหนึ่ง
อาก็เหมือนกัน
ค่ะ หนึ่ง เราสร้างเรื่อง ป
ค่ะ
ให้ ให้ เรื่อง ให้คุณครูมีความคิดความเชื่อและมีปรัช เอ่อ เชื่อในเรื่องปรัชญาการเรียนรู้อย่างที่อาจารย์บอก Learning by doing เพราะฉะนั้นหน้าที่ของครูที่สำคัญน่ะค่ะ
จ้ะ อืม
ก็คือการจัดกิจกรรมหรือการสร้างสิ่งแวดล้อม
อืม
อันนี้หนู หนูพยายามสรุปไม่รู้ว่าถูกต้องหรืออาจารย์เติมได้ จัดกิจกรรมและสร้างสิ่งแวดล้อมที่จะทำให้เด็กๆของเราได้เรียนรู้ ได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริง อันนี้ใช่ไหมคะ คือไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้มีหน้าที่มาบอกความรู้
ถูกต้อง
แต่มีหน้าที่
ค่ะ นั่นแหละคีย์เวิร์ดตัวนี้
จัดหรือคิด
อืม
กิจกรรมให้เกิดการเรียนรู้